คือคู่รองของทุกท่านครับทาง True for You กดหมายเลข ยี่สิบสี่ ครับ
เดินขยับมาแล้วนะครับตอนนี้เงินอัดฉีดมาให้แล้วนะครับทางด้านของวันดีนี่สตาร์ทกันที่ สองหมื่น บาทนะครับถ้าชนะได้ในการชกไฟนี้นะครับเดินเบียดเข้าหายกนี้ดูว่าทางด้านของนพเก้าออกมาเล่นจังหวะฝีมือนะครับคอยดักเตะดักถีบนะครับวงในนี่ก็ไล่แขนเอาไว้แต่ว่าวันดีนี่พยายามจะเบียดปล้ำในนะครับจะกดลงมาตีให้ได้โอ้มาโดนไล่แขนแทงดอกนี้สวยครับของนพเก้า
โอ้โห ตอนนี้ ขนาดแค่ยกนี้ยกสามมีสามก้อนแล้วนะครับน้ำเงินอัดฉีดเลยทีเดียวนิคมฝ่ายแดงนพเก้านะครับ แม่ก็ขวางไว้เลยแล้วก็จิ้นเจเจนี่ปอสาวหน้าขอนแก่นนี่จะมอบเท่าจะอัดฉีดเท่าไหร่อีก
ติดตามกันนะครับก็พี่น้องขอนแก่นนะครับไปใช้บริการกันได้นะครับยกนี้ยกสามนะครับ ผ่านไปนาทีนิดๆครับ ตัวเล็กต้องชวนทะเลาะหน่อยนะครับนิคมโอ้เพราะว่าอยู่ห่างนี่แหละครับแม่นพเก้าครับโอ้โหดักถีบดักแทงครับว่าเอาถีบไว้ก่อนครับไม่อยากจะอยู่ใกล้ครับนพเก้าเพราะว่านิคมนี่ดูจากหัวไหล่แล้วกำปั้นหนักแน่ครับ
เรียกว่าอาวุธมวยน่าหลากหลายเหลือเกินนะครับวันนี้ทางด้านนพเก้า ทั้งนอกทั้งในในนี่ก็ไล่แขนดีนะครับวงนอกนี่จังหวะดักทีบดักแทงนี่ก็สวยๆแต่ว่าวันดีนี่ไม่สนนะครับไอ้ทางด้านของนิคมนะครับไม่สนนะครับพยายามจะเบียดเข้าหาเบียดเข้าไปโอ้แต่ว่านพเก้ายาวกว่านะครับแล้วก็อาวุธนี่จุกจิกทำลายจังหวะไปหมดครับ
แม่ คู่ปล้ำคู่ซ้อมแกไม่ต้องห่วงเลยนะ เพชรยินดีอะคาเดมี่นี่โอ้โหออกมาแต่ละคนแต่ละคน เนื้อนี่ว้าวเลยนะเหงื่อเป็นเม็ดเม็ดไหลเลยนะครับฝ่ายแดงวันนี้นพเก้าน้ำเงินนิคม
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับหมัดมวยครับแม่แต่โอ้โหนี่ว่าจะใช้ฤาษีบทยาเลยนะครับ อ่าตีได้ไหมครับตีได้ไหมครับแม่แต่ว่าดูนพเก้าแกก็ ยกแข้งยกขามาซอยเป็นการเหมือนป้องกันตัวครับ
เรียกว่าจัดจ้านจริงๆนะครับวันนี้โชว์ฟอร์มสวยแล้วครับทางด้านของนพเก้าก็มาดูกันที่นิคมโดนไปเยอะเหลือเกินนะครับทั้งแข้งทั้งแทงตรงๆของนพเก้าเรียกว่าเจ็บๆทุกดอกนะครับ ไม่สนนะครับตอนนี้ขยับเข้าไปดูครับออกซ้ายออกขวาเรียกว่าน่วมแล้วครับอย่างนี้ทางด้านของนิคม
อ้าวแม่ก็ชกแบบเอาคลาสเลยอะเหนือชั้นเลยนะครับออกอะไรก็อะไรก็ถูกไปหมดนะ โอ้ดูต้องมอง
เหลือเกินครับคืออาวุธมวยหลากหลายจริงๆอะครับเนี่ยหมัดหน้าหมัดหลังนี่ก็มีหมดเลยครับ
เอาละครับแต่ว่ายกนี้นะครับยาฉีดมาแล้ว สองแสน บาทนะครับให้กับทางด้านของนิคมต้องมีฮึดกันหน่อยแล้วครับ สองแสน บาทนี้เงินก้อนโตทีเดียวแต่ว่าพยายามจะเบียดเข้าไปมาโดนทางด้านของนพเก้านะครับเรียกว่าชิงเดินก่อนเลยแล้วก็โอ้ยเอาแล้วครับจะหักก็หักไม่ล้มแล้วครับดอกนี้
อ้าว นพเก้าชกแบบเอาคลาสแล้วเหนือเลยนะครับหมัดหน้าหมัดหลังลูกทีบดิสเบรกไว้ด้วยนะครับแต่ว่านิคมไม่ท้อสองแสนท่องไว้ในใจเลยอะไรๆก็เกิดได้นะครับระฆังยังไม่สิ้นในยกสุดท้าย
หมัดมวยครับไม่มีอะไรแน่นอนครับอะไรที่แน่ก็อาจจะนอนมาแล้วครับหืมศอกโอ้แต่ว่านี่ครับแกใช้ช่วงชกเป็นประโยชน์จริงๆนพเก้าดูครับโอ้ขวางโอ้มวยหายไปสองปีเอามากรรมการดึงไว้ก่อนครับจะตกเวทีครับหายไปสองปีนะครับนพเก้า โอ้แต่ว่าอาวุธมวยแกนี่แม่จุกจิกเนี่ยครับมีทุกอย่างเลยครับ
โอ้โหพยายามนะครับทางด้านของ นิคมก็พยายามจะฮึดสู้แล้วนะครับแต่นพเก้านี่ครบเครื่องแล้วก็จัดจ้านอาวุธมวยก็จุกจิกนะครับทำลายจังหวะเอาไว้หมดนะครับทำให้ทางด้านของนิคมนี่ที่เดินเข้าหาแต่ว่ายังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันเดินเข้าไปนี่โอ้เอาละครับพยายามจะเสี่ยงศอกเหมือนกันครับทางด้านของนิคม
วัดดวงเลยนะครับของหนักวัดดวงไปเลยนะครับนิคม เงินก้อนโตเลยนะครับ ธนูทองช่างนุ่นศรีสะเกษรุ่นน้องในค่ายที่เคยได้ไฟเที่ยวสามแสนครับไฟนี้ตัวเองสองแสนครับ
เอา มาดู นี่ นพเก้านะครับ น้ำเงินนิคม จะทำได้หรือเปล่าอาชีพเยอะเลยเดี๋ยวหมดยกเนี่ยน่าจะไปถึงประมาณครึ่งแสนครึ่งล้านว่างั้นเถอะ นะอ้าวเดินอีกนิคมแม่หมัดหน้าแกก็กระแทกไว้เรื่อยนะครับชกปูแทงอีกดอกหนึ่งโชว์ฟอร์ม เวลานี้นะครับต้องมองมองตัวต่อไปแล้วนะครับทางนพเก้าแต่อย่าย่นอย่ายุบนะอย่าย่นอย่ายุบนะอะไรก็เกิดได้อาลีเอา
เอาละครับพยายามสู้อย่างสุดฤทธิ์เลยนะครับมีทั้งหมัดทั้งศอกนะครับทางด้านของนิคมแต่ว่ามาโดนโอ้โหดอกนี้นะครับจังหวะแทงดอกนี้นี่เนื้อเนื้อจริงๆนะครับทางด้านของนพเก้าเดี๋ยวมาดูทางด้านของนพเก้านะครับพอดูแล้วออกมานี่จะสวมหมวกกันน็อกแน่นเหมือนกันนะครับรู้ว่าทางด้านของนิคมนี่ต่อยหมัดอย่างเดียวแน่ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ แล้วก็นึกถึงโตโยต้ามองไปที่เคมอเตอร์เลยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ศูนย์สองนะครับหกหกสอง หกห้าห้าห้าจากเคมอเตอร์ซื้อซะเลยโตโยต้าเคมอเอ้าเดินอีก
อาวุธอื่นไม่ต้องสนใจแล้วครับหมัดกับศอกหมัดกับศอกเท่านั้นครับที่มีโอกาสช็อกโลกได้ครับ ยืมหมัดของน็อกเอาท์มาหน่อยครับยืมหมัดของเพชรมณีมาหน่อยครับน็อกเอาท์ก็เตรียมที่จะป้องกันแชมป์โลกสิบสี่ธันวานะครับ เดือนหน้านะครับก็ไปกันที่ภูเก็ตครับเจอกับรองแชมป์อันตรายจากฟิลิปปินส์ครับ
โอ้โหยกนี้นะครับพยายามฮึดอย่างเต็มที่แล้วนะครับ ทางด้านของนิคมเงินอัดฉีด แปดแสน บาทนะครับถ้าชนะในการชกไฟนี้พยายามจะเดินต่อยโอ้โหแต่มาโดนแทงแต่ละดอกนี่เรียกว่าเจ็บทุกดอกนะครับอาวุธมวยของนพเก้าที่ออกมานะครับเรียกว่าเน้นครับ
แม่ แกก็สู้ดีนะกำลังแกก็ไม่ตก แต่ว่าเชิงเนี่ยดูดิหมัดหน้าแล้วก็ลูกถีบเนี่ยนะครับถีบเป็นแยบเลยอ่ะ มวยถีบนี่กันได้หมดเลยนะครับแล้วก็ถีบเท้าหลังที่เรียนให้ทราบแล้วนะครับว่านักมวยเก่งๆนี่ไม่กี่คนนะที่ถีบเท้าหลังได้ที่ยกมาให้ดูๆอย่างในอดีตนี่เชนน้อยสอสิริพันธ์นะครับ
พิกัดนี้นี่โอ้โห มวยเอกเพียบเลยนะครับทักษิณเล็กรุ่งกิจซุปเปอร์เล็กนี่เวทนี้แหละครับประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ก็ต้องมองถึงอนาคตแล้วนะครับว่าไฟต์ต่อไปเจอใครดีครับ inbox มาบอกกันได้นะครับในแฟนเพจของเพชรยินดี muaythai แล้วก็สามารถติดตามได้นะครับหลังเกมของคู่นี้ครับ ไปฟังความรู้สึกกันได้ครับของผู้ชนะแล้วก็ผู้แพ้นะครับทั้งแฟนเพจของเพชรยินดี muaythai แล้วก็แฟนเพจของมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับ ทีมงานก็เตรียมที่จะไลฟ์สดให้ดูอยู่นะครับ
นี่ครับดูจังหวะนะครับเรียกว่า พยายามแล้วจะต่อยหมัดแต่พอเข้าไปนี่โดนล็อกโดนขวางนะครับอาวุธมวยแกจุกจิก นี่ว่าขนอะไรมานี่มาหมดเลยนะครับวันนี้มาดูกันนะครับว่าทางด้านของ นพเก้านะครับในไฟต์ต่อต่อไปนี่จะเจอใครดีครับในพิกัดนี้ครับ
นี่นะครับแต่ว่าต้องชมเชยน้ำเงินนะครับนิคมนะครับช่างนุ่นศรีสะเกษเพราะว่าแกก็อึดได้ถึงห้ายกในการชกกับนพเก้านะครับ เพชรยินดีอะคาเดมี่ในน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กรรมการ วิสุทธิ์ยิ่งอุปการก็รับจากสามท่านนะครับมีทั้งธงชัยธงเสวก พงษ์พัฒน์ว่องไว แล้วก็ชุมพลอินตยศ แล้วก็ แดงนะครับแดง นพเก้าเพชรยินดีอะคาเดมี่ชนะนิคมช่างนุ่นศรีสะเกษ